อยมานุนทุกท่าน ราชนี จงมีแก่ท่านเถิดเอ่ย ดีด้วยเกียรติศักดิ์ศรี จงขอมี แต่ความชื่นใจ เชิญ
นมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดเนาะ สุขสันต์วันคริสต์มาส อ่าก่อนอื่นก็ขอกราบสบายดีอ่าพี่น้องอาจารย์และผู้รับใช้ของพระเจ้า อ่า ทางในและอ่า นอกอ่าต่างเมืองเนาะทุกท่าน พี่น้องที่เชื่อและต่างความเชื่อ ข้าน้อยก่อนอื่นเนาะ
คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส เป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส พวกเราแสนชื่นชมยินดี พระคริสต์ได้มาเป็นทารกในรังยาทั้งชีวาอุทิศเพื่อคนทั้งปวงแม้ไม่มีพระองค์โลกคงเศร้าสิ้นหวัง พระทรงเป็นความหมายแห่งรักในวันคริสต์มาส คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส เป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ เมื่อเราอธิษฐานให้พระวิญญาณนำเพื่อชีวิตทอแสงดังดาราในคืนนั้น นำทุกคนให้เชื่อวางใจ สู่ชีวิตสดใสในพระองค์ในพระองค์ คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส เป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส พวกเราแสนชื่นชมยินดี
ให้โลกยินดีพระองค์เสด็จ ให้โลกต้อนรับกษัตริย์ ให้ทุกคนให้พระองค์อยู่สวรรค์กับโลกโอห้องสวรรค์กับโลกโอห้องสวรรค์สวรรค์กับโลกโอ ให้โลกยินดีท่านทรงคุ้มครองให้คนยกเสียงร้องเพลง ให้บ้านกับป่าทั้งภูกับห้องโห่ฮ้องด้วยเสียงสนั่นโห่ฮ้องด้วยเสียงสนั่นโห่ฮ้องโห่ฮ้องด้วยเสียงสนั่น ในความบาปความทุกข์ก็ อย่าให้น้ำเบียดพื้นดิน ประเทศทั้งหลายจงรู้ ทั้งราชามีความยุติธรรมความหักอันอัศจรรย์ความหักอันอัศจรรย์ความหักความหักอันอัศจรรย์ความหักอันอัศจรรย์ความหักอันอัศจรรย์ความหักความหักอันอัศจรรย์ พี่น้องได้บ่
ปีนี้ก็คนหลายอยู่ได้พี่น้องเลยปีนี้
มีผู้ใดบ่ได้ ถ้าบ่ได้ในเริ่มเนาะมื้ออื่นมา ลำ เนาะเพราะว่าพระคัมภีร์ตัวนี้ เมื่อก่อนขน้อยกับท่านคำพู นั่งร่วมกันในห้องแผน
เบิ่งผ่านหนวดนะ
เพิ่นว่าอันไหน
โอ้ ผ่านหนวดผ่านแนดเนาะ
ตับบี พระคัมภีร์ตัวนี้
ผ่านแหลมมัน
ถามหาตับหาบีมัน เนาะ เพราะว่าเขาถือว่าสุดยอดเนาะในบรรดาเสียน
สบายดีคริสต์มาส
งัวเสียนควายนะคันได้ตับได้บีแล้ว บ่เห็นตับบ่เห็นบีผู้เฒ่าบ่ได้ดีใจเลยเด้
บ่เมียผ่านแอดแต่งตัวงามเนาะมื้อนี้เนาะ
ท้ายที่สุดก็ถามว่าอันไหนตับบีของพระคัมภีร์ตัวนี้
อันนี้ได้เมียผู้ใดเนาะนี่เนาะ
โอ้
นั่นน่ะโสดอีกแหละ
คือว่าแล้วพระคัมภีร์มันบอกว่าบทนี้ข้อนั้นเป็นตับบี
เออ
ก็เลย
อัน บุรุษสตรีเนาะจะมาถวายเกียรติพระเจ้าในเพลง อัน อย่างคริสต์มาส คือสิหมดเท่านี้เนาะสตรีเนาะ
ได้ลงมา มาสู่ที่เบธเลเฮม ครั้งหนึ่ง ฝูงเทพมองสวยงามตา เสด็จลงมา ฉลองห้องเพลงยินดี พระสารสำเนียงเปล่งเสียงประกาศฮ้องว่า ขอโลกและฟ้า จงมีแต่ความสุขเอ่ย เชิญเข้ามา น้องกา มา ผู้ทรงสร้างเกิดใน วันนี้ ชื่นฤดี ด้วยเกียรติศักดิ์ศรี จงขอมี แต่ความชื่นใจ เพื่อซอยมนุษย์ทุกชาติ ราชนี จงมีแก่ท่านเถิดเอ่ย เชิญเข้ามา น้องข้า มา ผู้ทรงสร้างเกิดใน วันนี้ เตรียมจิตเตรียมใจ ต้อนรับพระองค์เถิดนา พระอาทิตย์ลงมา เพื่อซอยมนุษย์ทุกชาติ ราชมี จงมีแก่ท่านเถิดเอ่ย ราชมี จงมีแก่ท่านเถิดเอ่ย
แม่นขอพระเจ้าอวยพร
โดยท่านเกียรติขอเรียนเชิญท่าน
ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่มอบของขวัญให้อาจารย์แต่ละอาจารย์เนาะ
ท่าน ท่าน พันตรีคำโก้เนาะแก้วขอบคุณสันติบาลเมืองเนาะวัดถึงเนาะเนาะขอท่านเกียรติให้เชิญท่าน
สวัสดีพี่น้อง ทั้งสตรีทั้งคนนุ่มเนา ผสมประสาน สตรีกับสตรีแม่ลูกอ่อน จะมาถวายเกศพระเจ้าเนาะ <laughs> อันซ้อมก็สองมือนึงพี่น้องก็จะสิเป็นนั่นเลิกกับขอพระเจ้าซอยเนาะนั่นเลิกก็อดเบิ้งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> จะมาอัน ปอน เพลงเลยวะ เพลงคริสต์มาสบ้านเฮา <laughs> ขอเชิญส้มได้เนาะ
โอ้ โอ้ ละโอ โอ้ คริสต์มาสมาฮอดแล้วมวนแซวแซวเด้อน้อง พี่ สองพันปีได้ผ่านพ้นปวงส้นลาได้ซื่น ใจ คำพี่ได้ก ไว้ นั่นจริงแท้ โอ้ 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 ละนา
บิดาเจ้าเอ๋ยวันนี้ พี่น้องของพวกลูกก็เพียงแต่ เฉลิมฉลองเท่านั้นแต่ยัง ได้จัดเตรียมสเสบียงอาหารที่จะร่วมใจกันรับประทาน
อ่ะ
อาจจะบ่ได้ขยับขยายเนาะ
บัดนี้ก็มีแต่
ฉัน
จัดโต๊ะแล้วก็รับประทานอาหารแรงร่วมกันทุกคนเดี๋ยว
ในโรงเรียนเนาะขอเชิญรับประทานอาหารนำกันเนาะ
เราก็จะได้ไปหาจัดโต๊ะก่อนแล้วก็ อ่าเสิร์ฟอาหาร นี่แหละทางนี้ก็กำลังชุลมุนวุ่นวายในจังหน่อย เพราะว่าเราจะได้เสิร์ฟอาหาร แรงร่วมกันมานี่
แน่นอน
ขอชิมหน่อยเด้อตำบักหุ่งนะ
ซีบซื้อๆนี่บ่
บ่แล้วจักจานหนึ่ง
คำเดียวเด้
บ่จานหนึ่ง กินบ่ตำบักหุ่งกะ
นี่แน่เจ้าเดียวมาถ่าย
อ่าขอถามหน่อยเนาะผู้สาวนี่อยู่บ้านใดเนาะ
อยู่บ้านรัตนะ
บ้านรัตนะ
อยู่สวรรค์รัตนะรักษี
อยู่สวรรค์อ๋อ มาจากสวรรค์เนาะ
เอ้า
เจ้าได้ชายอยู่บ้านได้เจ้านะ
บัก ผู้ไรอันบ้านกระลงเยอะ
<laughs>
คือถ้วยลมหอมมากค่อยนะ
โอ้ขอซิมหน่อยเด้อตำบักหุ่งหน่อยเด้อจากจาน อ่า ตอนนี้ก็กำลัง เสิร์ฟอาหารกำลังวุ่นวายนะ อึกกระทึกอยู่ แซ่บไปเลย มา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 เลย สบายดีลุง สบายดีคริสต์มาส
สบายดี
ไหน
เข้าแหงด้วยหนึ่ง
ได้ข่าวว่าได้เมียใหม่บ่ <laughs> บ่ ปะเมียเก่าเอาเมียใหม่
เออ
โอ้
จะ
จะได้คักว่าได้เมียใหม่นะ
ตายแล้ว เออโอ้ขาแล้วว่าดำน้ำสับ มันก็อุ่นได้
<laughs> โอ้ผมมาใกล้เลยเนาะลืมน้องเคยเลยบ่บอกข่าวเลย
โอ้
ฮักกะฮู้มื้อเช้านี่ได้ว่าได้เมียใหม่
ไม่
ไปไปไปเข้าไปกินข้าวไป
ว่าจะใช่นะ
อยู่ไหนหมดแล้วไปไป
เราเคยจะมาแล้ว
ตัวนี้ได้พี่น้อง
บ่
เอาพระเจ้าอวยพร
ขอขอถามแน่ว่าเพิ่นมีจักใบก็
มันมีหลายใบได้
หลายใบบ่ซ้ำบ่บ่าวแหลมนี่
เออ
ซ้ำบ่บ่าวแหลม
ต้องต้องพีไปให้กระเทกบาทนี่
เออบ่าวแหลมเองหลายใบ
อันนี้ฮะ แม่ของทั้งลูกทั้งเมียเต็มอยู่เลยนี่
ว้าโต
ว้าถู เอาพระเจ้าอวยพรเชิญเชิญลงอีกละ
โอ
เออ้
กำลังประกาศรางวัล
เอาอีกรางวัลหนึ่งคนมาอ่า สองเก้าสามมีบ่พี่น้อง สองเก้าสามมีบ่ สองเก้าสามครั้งที่หนึ่ง
โอ้
อ่าแน่นบ่แน่นแล้วเออเยี่ยมถือมาขึ้นมาเอา พอแล้ว เต็มมืออยู่
บ่ เพิ่นผู้เดียวเพิ่นกำใบอันนั้นไหนเพิ่น
โอ้มาได้ตัวนี้เป็นเป็นเป็นสตาฟเองเป็นทีมงานตัวนี้
เออ เพิ่นเป็นผู้ย้ายใบอันนั้นไหน
เออโอเคถ้าเอาของเจ้าแสดงว่าโมเมนต์ของเจ้าสั่งมาได้
อ่า
กำไว้หลายก็ให้แต่ของตัวของได้
เออเนี่ยมันแหละ
เออเอา หมายเลขที่ออก หมายเลขสามห้า สามห้าสามสิบห้าพี่น้องสามสิบห้าเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่าเชิญเชิญเชิญ อ่า ยืนยันถูกต้องพี่น้องสามสิบห้าเนาะสามสิบห้าเอา โอ้มีทั้งพี่ของบาท เอาพระเจ้าอวยพรด้วยพระเจ้าอวยพร อันนี้อุ้มมันซื้อพันให้ เอา